แม่เชื่อแตงโมถูกฆาตกรรมแฉก่อนลงเรือทะเลาะกับกระติกหนักมาก ล่าสุดวันนี้แม่ของแตงโมได้สัมภาษณ์กับเนชั่นออนไลน์ยืนยันว่าไม่ปลดทนายเดชาแน่นอนส่วนกรณีของนายอัจฉริยะยืนยันว่าไม่รู้จักไม่เคยคุยตอนนี้พูดถึงคุณแม่ดีมากและเข้าใจว่าแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กแตงโมส่วนภาพที่เผยแพร่ออกไปตนเองเคยเห็นหมดแล้วเพราะอยู่ในโทรศัพท์ที่ตำรวจคืนให้มาพร้อมระบุด้วยว่าคนที่มีรหัสและ ID ของแตงโมมีอยู่3คนได้แก่กระติกแอนนาส่วนอีกคนไม่มั่นใจไม่อยากพูดเมื่อถามว่าเชื่อว่าแตงโมถูกฆาตกรรมหรือไม่นางพนิดาระบุว่าเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมเพราะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มโดยเปิดเผยด้วยว่ากระติกกับแตงโมทะเลาะกันก่อนจะลงเรือซึ่งทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะกันหนักไม่คุยกันนานถึง3เดือนทะเลาะกันอย่างแรงเพราะแตงโมจะเปลี่ยนผู้จัดการใหม่เป็นแอนนาเพราะกระติกหางานให้ไม่ได้โดยในระหว่างนั้นแตงโมยังให้เงินเดือนกระติกเดือนละ 6,000 บาทแม่จึงคิดว่ากระติกน่าจะโกรธแค้นนางพนิดาระบุอีกว่าหลังจากไม่เจอกัน3เดือนแต่วันหนึ่งกระติกโทรมาชวนแตงโมไปลงเรือแตงโมก็ไปเพราะคิดว่าดีกันแล้วเพื่อนคงไม่ทำร้ายกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ